ราศีที่ช่วงนี้งานเข้าแบบช่ำๆเหนื่อยหน่อยแต่เงินดี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้ว ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีสิงห์ และ ราศีพิจิกครับ ช่วงนี้งานเยอะ งานเข้าแบบตึงๆ แต่เงินก็เข้ามาแบบฉ่ำมากเช่นเดียวกัน เหนื่อยแต่คุ้ม แม้ไม่มีโชคเหมือนคนอื่นเขา แต่งานเยอะเงินดีก็ไม่ติดนะ ถ้าชอบก็กดหัวใจกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ